พี่ๆจิตอาสาเขามาจากที่ไหนกันคะ หรือว่าเขาอยู่ประจำกันที่วัดคะ
ขอบคุณสำหรับคำถามมากเลยค่ะ ถือว่าเป็นโอกาสดีมากเลยนะคะ ที่ธรรมทันทีวิถีบัณฑิตวันนี้เนี่ยจะพาทุกคนไปรู้จักกับพี่ๆจิตอาสากันค่ะ
พี่หนุ่มเดินทางมาจากไหนคะ
กรุงเทพค่ะ
ครูเล็กเดินทางมาจากไหนคะ
ศรีประจันค่ะสุพรรณบุรีค่ะ
พี่นกเดินทางมาจากไหนคะ
จากบ้านข้างๆวัดเนี่ยค่ะ
น้องพลอยเดินทางมาจากไหนคะ
ดีลังค่ะ
แอฟเดินทางมาจากไหนคะ
เดินทางมาจากสมุทรปราการค่ะ
น้องก้อยเดินทางมาจากไหนคะ
ดีลัง
พี่น้อยหนาเดินทางมาจากไหนคะ
ราชบุรีค่ะ
น้องไม้มาจากไหนคะ
มาจากกรุงเทพค่ะ
พี่นุชเดินทางมาจากไหนคะ
เดินทางมาจากไหนมาไม่ถูกเลยไปไม่เป็นไรพี่นุชอยู่วัดจ้า
ป้าหนองค่ะป้าหนองมาจากไหนคะ
หมู่บ้านหนองนาค่ะ เป็นคนลพบุรีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ลี่มาจากที่ไหนคะ
กรุงเทพค่ะ
พี่หมูเดินทางมาจากไหนคะเดินทางมาจากไหนคะ
น้องเอา
พี่หวงเดินทางมาจากไหนคะ
ดีลังค่ะ
ครูนินสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มาจากไหนคะ
หน้าวัดครับ
ปลายมาจากไหนคะ
มาจากกรุงเทพครับ
สวัสดีค่ะมาจากกรุงเทพค่ะ
คุณยายมาจากไหนคะ
มาจากบ้านดีรังแต่มาอยู่บ้านนาใกล้ๆวัด
โอ้คุณยายมาทำจิตอาสาที่นี่นานเท่าไหร่แล้วคะ
9 ปีแล้วค่ะ
ตั้งแต่รุ่นแรก
พี่เมามาจากไหนคะ
จากข้างวัดจ้า
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แพรมาจากไหนคะ
จากอาสมเลยค่ะ อยู่นี่เลย
และนี่ก็คือพี่ๆจิตอาสาของอาสมบัณฑิตารามของเราค่ะ พี่ๆจิตอาสาของเราทุกคนจริงๆแล้วเป็นรุ่นพี่นะคะ เพราะว่าทุกท่านผ่านการปฏิบัติมาทั้งหมดแล้วค่ะ ขออนุโมทนาบุญกับพี่ๆจิตอาสาทุกท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ เราเจอกันที่อาสมค่ะ